เวลาล่วงเลยไปนับยี่สิบกว่าวันจากที่ข้าได้รับสมุนไพรลึกลับนั่นมา กายหยาบข้าปรับตัวได้รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ ตอนนี้ข้าสามารถควบคุมกล้ามเนื้ออวัยวะภายในหลอดโลหิตและเส้นประสาทข้าได้อย่างราบรื่น ผลลัพธ์จากการดูดซับสมุนไพรนั่น ทำให้ข้าได้ไปถึงสามดาวระดับต้นของการบ่มเพาะพลังหยินหยางไร้รักได้ หากข้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้ในสายตาของผู้อื่นตัวข้านั้นคงจะดูเหมือนกับเหล่านักปราชญ์ทั่วๆไปแล้วกระมัง เมฆาไร้ขอบเขต การสกัดจุด ดัชนีทะลวง ในที่สุดข้าก็สามารถใช้สามทักษะการป้องกันได้สักที การสกัดจุดจะทำให้ข้าสามารถขยับจุดเส้นลมปราณได้รวดเร็วขึ้น กำแพงปราณของเมฆาไร้ขอบเขตเองก็พัฒนามากขึ้น แถมยังสามารถโจมตีโดยทะลุทะลวงได้แล้ว ดัชนีทะลวงคือการโจมตีโดยการทะลุการป้องกันต่างๆโดยไม่สนใจสิ่งป้องกันใดๆ ยกตัวอย่างด้วยการต่อยเข้าไปที่กระเบื้อง แรงกระทบที่ต่อยออกไปจะผ่านกระเบื้อง และไปตกที่พื้นดินวัตถุหรือตัวบุคคล ถึงกระนั้นกำแพงปราณของเมฆาไร้ขอบเขตเองก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบ ฉะนั้นดัชนีทะลวงจึงเป็นวรยุทธ์ไว้ป้องกันตนที่ดีที่สุดของข้าในยามนี้แล้ว และหากต้องปะทะกับคนหลายคน มันก็ไม่ใช่แค่การป้องกันตน เพียงสองในสามพิษร้ายยังทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีเช่นนี้ ข้าคงไม่อาจทนรอด้วงพิษหยางได้ ทว่าตอนนี้ นี่ช่างเป็นกระบี่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง มันเทียบเท่ากับอัศนีว่องไววิสาสะกระบี่ที่ข้าเคยใช้เลย อ๋อ เข้าใจแล้ว กระบี่นี่เกิดมาเพื่อข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ร่องรอยบนกระบี่ อาจเป็นเพราะปรมาจารย์ช่างตีดาบต้องการให้มันดูเหมือนเป็นกระบี่ที่เก่าแก่ที่สุด ข้าต้องก้าวข้ามตัวตนในอดีตและหลอมรวมตนกับกระบี่เข้าด้วยกัน นับเป็นเรื่องดีที่ข้าได้จับกระบี่ชั้นยอดเช่นนี้ ต้องขอบคุณหัวหน้าสมาพันธ์ช่างตีเหล็ก คงจะเป็นการยากหากข้าตามหากระบี่เล่มเก่าของข้า เพราะมันถูกเก็บไว้หน้าพันธมิตรยุทธจักร ฉะนั้นข้าจึงต้องทำความคุ้นชินกับกระบี่เล่มนี้ นามของกระบี่เล่มนี้ คือกระบี่วิญญาณ ช่างเป็นชื่อที่เหมาะสมยิ่ง เพราะข้าคงไม่มีทางได้พบกับมันแน่ หากข้าไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ จงมากระบี่วิญญาณ เอ๋ จงมา ข้าบอกให้มายังไงเล่าแค่เริ่มเจ้าก็ดื้อด้านไม่เชื่อฟังข้าแล้วงั้นเหรอ อย่า เหตุใดจึงไม่ตอบเหตุใดจึงไม่ขยับกันฮะ ฮะ เจ้าคงยังเขินอายอยู่ละสิท่า ย่อมได้ย่อมได้ยังมีเวลาอีกยาวนานไม่ต้องรีบร้อนไป ถึงจะผ่านมานับสิบวันเจ้าวิญญาณก็ยังไม่ตอบสนองข้าแต่อย่างใด นี่ก็ผ่านมาสิบวันแล้วที่เจ้าอยู่กับข้า ทว่าเจ้ายังคงไม่ฟังกันเลย ยอมกันสักทีจะได้หรือไม่ฮะ แล้วแต่เจ้าเถอะไอ้กระบี่เฮงซวยเอ้ย ข้าไปละ
นายน้อยกลับมาแล้วหรือเจ้าคะข้าคิดถึงท่านจัง
หืม เหตุใดเจ้าจึงอยู่ที่นี่กันนี่เจ้ารอข้าอยู่เหรอ
มิใช่แค่ข้าทว่าหัวหน้าสาขาอานฮุยแห่งพันธมิตรยุทธเองก็รอท่านอยู่เช่นกัน พวกเรารอท่านมาสามคืนแล้ว
หัวหน้าสาขาอานฮุยแห่งพันธมิตรยุทธ ใครกันละนั่น เขามีนามว่าอะไร
เขามีนามว่ามองยอนมง
อ๋อ เขาเองสินะ
นายน้อยแกล้งทำเป็นรู้จักพวกเขาอีกแล้วสินะตั้งแต่นายน้อยทานเห็ดพิษโลหิตนั่นไปนายน้อยก็มีท่าทีแปลกไปยิ่งนัก เจ้าค่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยเช่นกัน จดหมายจากสำนักเจ้าโอสถส่งมาถึงเมื่อสองอาทิตย์ก่อนท่านผู้อาวุโสอ่านมันแล้วดูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยเจ้าค่ะ
สำนักเจ้าโอสถ สำนักเจ้าโอสถ ตามชื่อพวกเขานั้นหมกมุ่นอยู่กับการปรุงโอสถกล่าวกันว่าหากสำนักเจ้าโอสถไม่มียารักษาตัวใดบนโลกใบนี้คงไม่มีโอสถนั่นดำรงอยู่ ถ้าหากพวกเขาติดต่อข้ากลับมาแสดงว่าพวกเขาคงมีด้วงพิษหยางอยู่สินะ การที่ข้าได้รับสามยอดพิษร้ายมารวดเร็วเช่นนี้นั้น
<laughs> ดูท่านอารมณ์ดีเสียจริงนะเจ้าคะประเดี๋ยวข้าจะเตรียมน้ำอุ่นให้ท่านอาบเพื่อท่านจะได้พบกับท่านผู้อาวุโสกับแขกจากพันธมิตรเองเจ้าค่ะ
ท่านปู่นี่ข้าบอมแฮง โอ้เข้ามาสิเข้ามา ท่านได้รับสารจากสำนักเจ้าโอสถแล้วหรือขอรับ ใช่มาอ่านสิ พวกเขาตอบกลับพวกเราเร็วที่สุดจากหนึ่งในสามที่ที่ข้าได้ส่งสารไป ทว่าอย่างที่เจ้าเห็น พวกเขาให้เจ้าเดินทางไปที่สำนักเองเรื่องด้วงพิษหยาง เรียนท่านผู้อาวุโสแห่งสมาพันธ์ยอดสวรรค์สำนักเจ้าโอสถไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับด้วงพิษหยางแต่อย่างใด เราไม่ปรารถนาจะรับเงินมาก่อนทว่าคงจะเป็นการดีหากว่าท่านให้นายน้อยแห่งสมาพันธ์ยอดสวรรค์มารับเองกับมือ
อ๋อ
คือพวกเขามีด้วงพิษหยางจริงสินะ นี่คือทั้งหมดที่เขาว่ามาสินะขอรับ อืมคงจะดีกว่าหากพวกเขาเรียกร้องสมบัติหรือเงินเสียหน่อย คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขอรับ หากพวกเขามีเจตนาแฝงอื่นพวกเขาคงเขียนสารพร้อมคำแก้ต่างๆนานาเพื่อหว่านล้อมพวกเราแล้ว สันนิษฐานว่าพวกเขาคงมีปัญหาของพวกเขาที่ต้องการให้เราช่วยฉะนั้นท่านอย่าได้ห่วงไปเลย ข้าจะไปที่สำนักเจ้าโอสถเองขอรับ อะไรนะ พวกเรายังไม่รู้เลยว่าพวกเขาวางแผนอะไรเอาไว้ เอาละ ไปเถอะ ยังไงเจ้าเองก็คงจะไม่ฟังข้าอยู่ดี ทว่าครานี้ก็ระวังตัวไว้สิหน่อยล่ะ <laughs> ขอรับ เช่นนั้นข้าจะไปในฐานะของทูตจากสมาพันธ์ยอดสวรรค์ ท่านคงรอนานอยู่พอควรสินะขอรับ ข้าบอมแฮง ลูกชายคนโตแห่งสมาพันธ์ยอดสวรรค์ <laughs> ยินดีที่ได้พบข้ามองยอนมง หัวหน้าสาขาอานฮุยแห่งพันธมิตรยุทธจักรกระบี่สองพยัคฆ์มองยอนมงอ่านี่แหละตัวเขา ข้าเคยพบเห็นเขาสองสามคราที่งานพบปะประชุมประจำปี ช่างเป็นคนที่ดูยิ้มแย้มผ่อนคลายอยู่ตลอดสิจริง และยังเป็นคนที่หัวเราะเห็นด้วยกับทุกอย่างจนได้ฉายานามว่ากระบี่โฮโฮโฮ สบายดีนะขอรับ <laughs> รู้สึกแปลกๆนะที่ข้าได้มาพบกับดาวรุ่งคนนี้กับตัวเป็นๆ นี่ข้ามีชื่อเสียงหรือขอรับ แน่นอนสิ ผู้คนทั่วอานฮุยพูดถึงแต่เจ้ากันให้ควัก ที่น่าตกใจซะยิ่งกว่านั้น คือผู้คนตระกูลสี่หมื่นเองก็ยังเคารพเจ้าอย่างน่าตกใจ ตอนนี้ข้าเองก็เข้าใจแล้ว ทั่วยุทธภพต่างกับตาลปัตรเพราะเรื่องข่าวลือของเจ้า ยอดอัจฉริยะผู้ตื่นรู้ <laughs> อืม ทั่วยุทธภพต่างกลับตาลปัตรทว่าข้ากลับได้แค่พบกับท่าน หลังทั่วยุทธภพต่างกับตาลปัตรนี่แหละนะ <laughs> ช่างน่าอดสูยิ่ง ข้าต้องขออภัยด้วย เป็นความผิดของข้าเองแหละ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ขอรับ เฮ้ย ยิ่งคิดข้าก็ยิ่งปวดหัว เกิดเหตุใหญ่ขึ้นณทางตอนเหนือของอานฮุย จึงทำให้ตอนนี้ทางนั้นวุ่นวายไปหมด มีชายแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นและชอบเดินทางวนไปมา จึงทำให้เกิดความวุ่นวาย การจะจัดการเรื่องนี้นั้นทำให้ข้าปวดหัวยิ่งนัก หนึ่งในนั้นต้องเป็นยอดฝีมือเป็นแน่ เพราะผ่านไปทางไหนก็ท้าทุกคนที่เจอให้มาสู้กับตน และไหมสวรรค์เองก็คอยยุยงส่งเสริมให้ผู้คนทะเลาะกัน หลังจากหายเงียบไปนาน ผู้คนต่างคอยห้ามปรามเขาแล้ว แต่ทว่ากลับไร้ประโยชน์ ไหมสวรรค์เป็นตัวการหรือขอรับ ไม่มีทางน่ะ เขาว่ายังไงมาบ้างหรือขอรับ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ เอ๊ะ เจ้ารู้จักไหมสวรรค์ด้วยเหรอ <coughs> ข้าแค่เคยได้ยินมาบ้างนะขอรับ อ๋อ ข้าคิดว่าเจ้ารู้จักเขาดีหรืออะไรทำนองนั้นเสียอีก <coughs> เข้าเรื่องเถอะขอรับ ว่าเหตุใดท่านจึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทางพันธมิตรยุทธจักรเชิญชวนเจ้า พวกเขาจับตาเจ้าอยู่ ก็เพียงแค่เท่านั้นแหละ เอ๊ะ ถูกจับตามองจากพันธมิตรยุทธจักร หลังจากที่เคยเป็นผู้นำพันธมิตรมาอย่างยาวนานเนี่ยนะ เจ้าเองก็รู้ใช่หรือไม่ว่าทางพันธมิตรยุทธเองก็ไม่ได้จับตามองใครมานานแล้ว พวกเราไม่ปล่อยให้อัจฉริยะอย่างเจ้าไปอย่างง่ายดายเป็นแน่ ยอดอัจฉริยะผู้ถูกจับตามองจากพันธมิตรยุทธจักร จะมีสิ่งใดน่าอภิรมย์และทรงเกียรติไปมากกว่านี้จริงหรือไม่ ตอนนี้เจ้าสามารถเติมเต็มศักยภาพของเจ้าได้เต็มที่แล้ว เพราะเจ้าจะได้รับคำแนะนำจากยุทธศาสตร์ทางพันธมิตรยุทธจักรโดยตรงเลย ประเดี๋ยวนักยุทธศาสตร์แห่งพันธมิตรยุทธคนนั้นฮเยเจลกอนหรือขอรับ โอ้โห เจ้ารู้จักนางด้วยหรือ ข้าก็แค่เคยได้ยินว่านางนั้นมากความสามารถนะขอรับ เจ้านี่มีนิสัยน่าแปลกเสียจริง ท่านหมายความว่ายังไง ก็ชอบแสร้งว่าทำเป็นรู้จัก ทั้งที่จริงๆไม่รู้ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ดีเลยนะ ไหนๆก็พูดถึงนางกันแล้ว ถึงยังไงเจ้าก็คงไม่ได้พบหน้านางหรอก ถึงแม้เจ้าจะมาที่ทางพันธมิตรยุทธ เอ๊ะ ทำไมกันหรือขอรับ ก็นางออกจากพันธมิตรยุทธไปแล้วยังไงล่ะ